สวัสดีครับ ผมนายจักรพงษ์ พิชัย ห้องสองสามหนึ่งนะครับรหัสนักศึกษาหกสี่หนึ่งหกหนึ่งสามศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ กลุ่มที่สามนะครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องการเตะด้วยหลังเท้านะครับนะครับ การเตะด้วยหลังเท้านะครับ มีสองลักษณะคือการเตะแบบยิงและการเตะแบบเปิดนะครับ ไปชมกันเลยครับผม ต่อไปจะเป็นการอธิบายทักษะการยิงนะครับ จะใช้ส่วนหลังเท้านะครับ ส่วนที่แข็งที่สุดของหลังเท้านะครับ คือส่วนนี้เพื่อสัมผัสกลางลูกฟุตบอลนะครับ เพื่อส่งให้ลูกฟุตบอลมีความแรงนะครับ และส่วนเท้าหลักนะครับ จะวางห่างจากลูกฟุตบอลลูกฟุตบอลหนึ่งเก้าหนึ่งกำปั้นมือนะครับ หรือว่า ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ เตะกลางลูกฟุตบอลนะครับ มือกลางออกมานะครับ เพื่อทรงตัว เกร็งข้อ งอเข่าเกร็งสะโพกนะครับ เพื่อส่งแรงก้าวมาประมาณสามก้าวนะครับ ลักษณะของการยิงลูกฟุตบอลก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ไปชมตัวอย่างกันเลยครับ ครับตัวอย่างที่สองครับ คือการเปิดบอลนะครับ แบบโลไดนะฮะเพื่อไปใช้ในสถานการณ์จริงนะครับ เพื่อใช้ในจังหวะสวนคู่ต่อสู้นะครับ สวนกลับหรือว่าสวนกลับประมาณนี้ครับ ไปชมกันเลยครับผมครับ ในส่วนของการเปิดบอลนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันเลยกับยิงเมื่อกี้นะครับ เท้าเท้าหลักนะครับ วางห่างจากลูกฟุตบอลนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนติเมตรหรือว่าหนึ่งกำปั้นมือนะครับ ส่วนที่ใช้เตะนะครับ คือหลังเท้า ส่วนที่แข็งสุดของเท้านะครับ ทีนี้เราจะขยับจากตรงกลางลูกฟุตบอลนะครับ เป็นใต้ฟุตบอลเพื่อ นี่นะครับ เราจะเปลี่ยนจากกลางฟุตบอลนะครับ เป็นใต้ฟุตบอลเพื่อให้ฟุตบอลนั้นมีความโด่งขึ้นนะครับ เราไปชมตัวอย่างเลยครับนะครับ ในตัวอย่างที่หนึ่งและตัวอย่างที่สองนะครับ ทั้งเรื่องยิงนะครับ ก็สามารถไปใช้ในสถานการณ์คับขันได้นะครับ เนื่องจากเหมือนว่าทีมเราโดนนำอย่างนี้ก็สามารถขึ้นไปทำประตูได้นะครับ ส่วนตัวอย่างที่สองก็สามารถไปใช้ในสถานการณ์จริงได้นะครับ ในจังหวะเกมลุกเกมสวน ประมาณนี้ครับ ครับขอบคุณครับ